สำหรับตัวสุดท้ายบทสุดท้ายแล้วนะครับเป็นเรื่องของตัว E นะครับ evaluation เป็นเรื่องของการประเมินและติดตามผลนะครับการเรียนรู้และการพัฒนาบุคลากรนะครับซึ่งตรงบทนี้ค่อนข้างสำคัญมากเพราะว่าในการจัดโครงการของเราแต่ละครั้งเนี่ยเราเสียเงินเสียค่าใช้จ่ายเสียเวลาไปนี่เรามาเพื่อวัดความคุ้มค่านะครับโดยการประเมินแล้วก็ติดตามผลว่าสิ่งที่เราจัดไปเนี่ยมันคุ้มค่ากับเวลากับเงินที่เราได้เสียไปหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเพิ่มการปรับปรุงการพัฒนาบุคลากรในอนาคตด้วยว่าเราจะปรับยังไงทำยังไงให้มันคุ้มค่ามากที่สุดนะครับตรงนี้
จากที่มีการพัฒนาพนักงานไปแล้ว เราจะรู้ได้อย่างไรว่าพนักงานคนนั้นเกิดการเรียนรู้ขึ้นจริง ๆ การเรียนรู้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อพนักงานมีการเปลี่ยนแปลงในหลายลักษณะ เช่น ความชำนาญ ความเข้าใจ ความสามารถในการคิดแก้ปัญหา การตระหนักรู้ รวมไปถึงทัศนคติเปลี่ยนไป
ก่อนที่จะเรียนเรื่องของการประเมินและติดตามผลการเรียนรู้นะครับหรือการพัฒนาพนักงานเนี่ยนะครับอยากให้เข้าใจเรื่องของหลักการเกี่ยวกับวัตถุประสงค์เพื่อการประเมินและการติดตามนะครับในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะครับซึ่งถ้าเกิดเข้าใจวัตถุประสงค์แล้วเนี่ยเราจะทำการประเมินและติดตามได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะครับซึ่งมีหลักการดังต่อไปนี้นะครับก็คือข้อหนึ่งบอกว่านะฮะผู้เข้ารับการพัฒนาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทางด้านความคิดหรือเปล่านะครับได้แก่ความรู้ความเข้าใจความชำนาญความสามารถนะครับในการประเมินหรือความสามารถในการวิเคราะห์หรือสังเคราะห์เพียงใดนะครับ ข้อที่สองคือผู้เข้ารับการพัฒนาหรือผู้เรียนเนี่ยนะครับมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงทางด้านความรู้สึกเช่นความสนใจทัศนคติความเชื่อค่านิยมในทิศทางใดระดับใดนะครับข้อที่สามผู้เข้ารับการพัฒนาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทางด้านการประพฤติการปฏิบัตินะฮะตลอดจนผลการปฏิบัติงานภายหลังเนี่ยนะครับดีอย่างไรดีขึ้นหรือไม่เพียงใดนะครับ ข้อที่สี่คือเพื่อใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับสำหรับการตัดสินใจของผู้บริหารนะครับว่าควรจะดำเนินการการเรียนรู้ในหลักสูตรนั้นต่อไปหรือเปล่านะครับหรือว่าช่วยประกอบการตัดสินใจในการแต่งตั้งหรือพัฒนาบุคลากรให้สอดคล้องตามความเหมาะสมตามหน้าที่ความรับผิดชอบหรือเปล่านะครับกิจกรรมใดๆก็ตามเนี่ยเรามักจะต้องมีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ก่อนว่าก่อนที่เราจะทำการดำเนินการกิจกรรมนั้นๆเนี่ยเพื่ออะไรนะครับและการที่จะรับรู้ว่ากิจกรรมดังกล่าวเนี่ยประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยต้องอาศัยการประเมินผลมาเป็นเครื่องมือสำคัญมีแนวความคิดของโดนัลด์ เคิร์กแพทริกเนาะนะครับเขาได้นำเสนอบทความนะครับเกี่ยวกับการประเมินผลการเรียนรู้เป็นครั้งแรกนะครับและถือว่าเป็นรากฐานสำคัญในการประเมินผลการเรียนรู้จนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับโดยแนวคิดของคุณโดนัลด์ เคิร์กแพทริกเนี่ยนะครับเขาได้กำหนดการประเมินไว้สี่ขั้นตอนนะครับดังต่อไปนี้นะครับคือขั้นตอนแรกเนี่ยคือการประเมิน reaction นะครับเป็นการประเมินผลสะท้อนของผู้เรียนและของผู้ที่ได้รับการพัฒนาเนี่ยหลังจากที่ได้พัฒนาไปแล้วนะครับเพื่อวัดความพึงพอใจ ของผู้เรียนเกี่ยวกับการพัฒนาหรือการเรียนรู้ในหัวข้อนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเหมาะสมของหลักสูตร หรือว่าหัวข้อวิชาต่างๆนะครับเรื่องของวิทยากรนะฮะเรื่องของประโยชน์ของโครงการพัฒนาเนี่ยนะครับที่มีต่อการปฏิบัติงานของเขานะครับรวมถึงความเหมาะสมในการบริหารโครงการ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆด้วยนะครับ
ขั้นตอนที่สอง การประเมินการเรียนรู้เป็นการวัดความรู้ของผู้เรียนว่ามีความรู้ทักษะหรือทัศนคติเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ การประเมินการเรียนรู้แบบนี้จะวัดกันสามลักษณะคือ หนึ่ง ความรู้ประเมินด้วยกันสี่แบบคือ แบบทดสอบอัตนัยหรือแบบทดสอบปลายเปิดนะครับยกตัวอย่างเช่นจงอธิบายว่าการวิเคราะห์หาความจำเป็นในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์คืออะไรและต้องวิเคราะห์อะไรบ้างหรือจงอธิบายว่าสภาพแวดล้อมภายในองค์กรมีผลอย่างไรต่อการสร้างหลักสูตรในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ข้อดีของแบบทดสอบอัตนัยคือความง่ายในการสร้างข้อสอบและเปิดโอกาสให้ผู้ตอบได้ตอบคำถามอย่างอิสระส่วนข้อเสียคือการตรวจข้อสอบต้องกระทำโดยผู้ที่มีความรู้อย่างแท้จริงนอกจากนี้ลายมือของผู้ตอบอาจมีผลกระทบต่อการให้คะแนนอีกด้วยถ้าลายมือไม่ดีอ่านยากอาจเป็นผลเสีย